อ่ะอ่ะโอ้ย อ่ะ ออดออดอ่ะโอ้ยโอ้ยออดออด อ่ะอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้อ่ะอ่ะออดออดอ่ะอ่ะโอ้ยโอ้ยออดออด รถเกียร์เลเดอร์เลเดอร์ไปนินเจอ ชี ตัวฉัน in love in love nobody
คือต้องบอกก่อนว่าเมื่อกี้ตอนที่เราเรียนกันเนี่ย
ครับ
ทำได้โดยที่ไม่ไม่เป็นห่วงค่ะ
ครับ
แต่บอกตรงๆว่าตอนนี้ก็เริ่มเป็นห่วง
ครับ
เทรนเนอร์ท่านต่อไปเทรนเนอร์แหวนครับ
จริง จริง ลาลาลา เธอลาลาลาเธอเธอลาลาลา เธอเธอลาลาลา เอาตรงนี้ใหม่ได้ไหมขอโทษหลุด
เรื่องความสัมพันธ์ของการร้องการเต้นเนี่ยยังไม่ค่อยสัมพันธ์กันนะครับที่สำคัญก็คงจะต้องเตรียมพร้อมต้องถามตัวเองว่าเราหนักพอหรือยัง
ที่สี่ครับเทรนเนอร์โจครับ
นี่แหละครับจากสัญชาตญาณร็อกแบบนี้จะกลายเป็น แบบนี้แหละครับ
เพราะฉันเพิ่งบอกรักไป และเขา จะรับฟังทุกอย่างทุกถ้อยคำเหมือนความฝันและฉันนั้นก็ไม่อาจ
โอ้โห ถ้าสมัยก่อนนะครับ นูโวนี่เต้นพลิ้วขนาดนี้นี่เกาหลีไม่ได้เกิดเลยล่ะครับ
แน่ ใจ พรุ่งนี้จะรักเราจะสุข หรือแสนเศร้าจึงวอนขอดาวจะช่วยบอ
คุณผู้ชมครับ
ก
คอยจับตาดูช่วงนี้ดีๆครับ
ตอนนี้ผมก็จะแบบ โอ้โหบิดขนาดนี้ตอนซ้อมไม่ใช่จังหวะนี้นะครับ มันไม่ใช่จังหวะนี้นะครับตอนซ้อมแต่เดี๋ยวผมจะหาการบ้าน แล้วจะกลับเข้ายังไงเนี่ย เพราะฉันเพิ่ง บอกรักไป และเขา
แม่
ก็รับฟังทุกอย่าง
improvise ได้พริ้วดีเหลือเกินนะครับกับท่าเต้นของพี่โจ
ทุกถ้อยคำเหมือนความฝันและฉันนั้นก็ไม่อาจแน่ใจ
คุณจอยเห็นแล้วถึงกับอึ้งเลยครับ
สำหรับพี่โจท่านคิดว่าพี่โจคงจะเรียบเรียงบางอย่างได้แล้วล่ะในในว่าจะสอนอะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะเป็นห่วง สำหรับน้องพินต้านะครับก็คือว่าบางครั้งเด็กอาจจะไปไม่ถึงอันนี้พี่โจคงต้องเตรียมการสอนกับน้องพินต้าให้ดี
ที่หนึ่งเทรนเนอร์จอยครับ
ต่อให้ฉัน จะรักเธอมากเท่าไร ก็รู้ว่าเธอคงจะไม่สนใจ
จริงน้องจอยทำได้แล้วล่ะในห้องซ้อมเต้นนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเป็นปัญหาเดียวกันซึ่งจริงๆอันเนี้ยต้องระวังพี่ธันคิดว่าสิ่งที่น้องจอยเจอตอนเนี้ยน้องมีนก็จะต้องเจอเหมือนกัน
ขอเชิญเทรนเนอร์ท่านต่อไปเลยครับเทรนเนอร์ส้มครับ ที ห้า
เฮ้ยนี่มันเพลงอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน แล้วก็ไม่รู้ว่าใครเอามันเข้ามา
เข้าใจนะฮะว่าคุณส้มป่วยอยู่ค่ะแต่ก็ได้ดีกว่าที่คิด
ทำได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากค่ะ นอกจากว่าเราทำได้แล้ว เราทำความเข้าใจกับเพลงแล้ว อย่างหนึ่งที่ต้องทำเพิ่มคือกลับไปคิด แล้วก็กลับไปลองคิดดูว่าจะแก้ปัญหายังไง ถ้าหากว่าน้องยังทำไม่ได้แบบคุณส้ม
และเทรนเนอร์ท่านสุดท้ายนะครับเทรนเนอร์เทพ ที สอง กับเพลง Lesson หนึ่ง ครับ
มันฝืนความรู้สึกเหลือเกินที่ผมมานั่งดูที่เขาเต้นทุเรศทุเรศกันแล้วที่ผ่านๆไปนะฮะ เราเห็นว่าเออถ้าเกิดว่าผมเล่นหรือว่าผมจะเล่นเนี่ยผมคิดว่าผมจะทุเรศกว่าเขาอีกหลายเท่าทีเดียว และอย่างผมอยากจะขอปฏิเสธในรายการนี้เพราะว่าผมรู้ว่าตัวผมว่าผมทำไม่ได้หรอก แต่ว่ามันมีความจำเป็นที่สุดเพราะว่าช่วงนี้ ผมไปเซ็นสัญญาเขาแล้วเมื่อกี้นี่ แล้วก็เงินก็ได้ใช้ไปบ้างแล้วบางส่วน ผมกลัวมากเรื่องการล้มละลายครับ ฉะนั้น ลองดูซิว่าผมจะร้องกับเขาได้บ้างหรือเปล่าครับ ขอบคุณมากครับ ความรู้อ้าวมีกันครับเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าต้องขออภัยนะครับผมไม่ได้จริงๆนะครับ
มีกันอยู่ทุกคน ต้องชะงนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
พอแล้วครับผมว่าพอแล้ว
สบายสบายไม่ต้องเปิดเสียงดัง
พอแล้วพอแล้ว อ่าผมพูดตรงๆนะอาจารย์ครับผม อึดอัดมากเป็นรายการที่ผมครั้งแรกในชีวิตสี่สิบกว่าปีอยู่บนเวทีนะฮะอ่ามันเหมือนกับข่มคอควายให้กินหญ้านะฮะผมมันเหมือนกับบังคับข่มขืนยังไงก็ไม่รู้นะฮะ
ก็ค่อนข้างเข้าใจว่าว่าว่ามันร้องยาก แต่ว่าเอ่อ ไม่รู้ว่าจะเป็นการ น่าจะเป็นการให้กำลังใจมากกว่า เพราะว่าเนื่องจากตอนนี้ยังร้องไม่ได้ไม่เป็นไร
เออถ้าเราทำได้บ้างเนี่ยเราจะไม่มีความ ละอายหรือว่าความกระด้างกระดากอะไรเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ได้ทั้งทำนองมันไม่ได้ทั้งเนื้อเพลงความจำเราก็สั้น
จริงๆแล้วป๋าทำได้นะผมมั่นใจ
ไม่ไม่อย่างนี้ ไม่ห่วงกังวลอะไรห่วงกังวลอย่างเดียวจริงๆในใจเลยนะ กลัวว่าเด็กตูนคนนี้ถ้าเกิดเขาพลาดหรืออะไรตกรอบ ผมจะเสียใจมาก
เป็นเรื่องแล้วล่ะครับดูท่าทางป่าเทพของเราชักจะเริ่มถอดใจแล้ว
วันนี้ทุกคนคงจะเหนื่อยมาก อาจจะเครียด ครับ แต่เมื่อเราเดินหน้าแล้วเนี่ย พวกเราจะท้อถอยหรือยอมแพ้ไม่ได้ ไม่มีชัยชนะอันยิ่งใหญ่อันใดที่จะมาได้ง่ายๆนะครับโดยไม่ใช้ความพยายาม และความพยายามของพวกคุณนี่แหละ คือสิ่งที่เด็กๆเขาเฝ้ารอด้วยความหวังในชัยชนะ ที่คุณเท่านั้นนะครับที่จะเป็นคนบันดาลให้เขาได้ผมเชื่อว่าในชีวิตของพวกคุณเนี่ยเคยทำอะไรที่ยิ่งใหญ่กว่านี้อีกตั้งมากมาย เพราะฉะนั้น คุณทำได้ครับขอให้ตั้งใจให้แน่วแน่ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
และในวันที่สองนี้เทรนเนอร์ป่าเทพก็ตัดสินใจแล้วว่าจะขออยู่สู้ต่อเพื่อที่จะปั้นฝันของน้องตุลให้ไปถึงดวงดาวให้ได้ครับ
ห้า สาม หนึ่ง action
C A T ป๋าเชื่อมั่นเขาเชื่อมั่นลูกตูนมาก เพราะป๋าดูว่าลูกตูนเนี้ย เขาไม่ต้องไปบอกแล้วก็มากหรอกเดี๋ยวป๋าว่าป๋าต้องคอยตามเขาเนี่ยดี
R A T N O C A D
แล้ว
B A D B G
C A T
Cat แมว
cat cat เนี่ย
Cat
cat แล้วก็
กลับบ้านดีกว่ายังไม่กลับเมื่อไหรจะกลับเนี่ย
กลับบ้านก็จบไปที่ก็แพ้เขาถ้าไม่ได้เป็นอย่างนี้ด้วยก็จบเลย
ยัง
สู้เขาไม่ได้แล้ว
ไม่ได้เลยยังไม่ยากอย่างนี้
ปั๊มมาทั้งทั้งวันแล้วยังไม่ได้เท่าไหร่
หนักครับ ไม่รู้ว่าผมจะชนะคนอื่นหรือเปล่า พยายามนะครับผมที่สองครับสู้ๆครับสู้ๆ